จะกินคนเดียวสามถ้วยเลยเหรอ
แต่บ้าเหรอพี่เห็นเหรอเนี่ยอะไรเนี่ย เอ๊ะ
หมีหยิบไปให้พี่หน่อยดิ
ใส่ต้องต้องใส่น้ำแข็งไหม
ไม่ต้อง
ใครชื่อหมีครับ
อ่ะ
ใครชื่อหมีครับ
เจมส์หยิบไปนี่พี่หน่อย
อืมอร่อยมาก
อะไร
อร่อยไหม
มาก
นี่เป็นไรวะ
ฮ่าฮ่าลาบลาบกินเลยกินเลย
ลาบแซ่บมาก
อะไรที่พี่พยา
ไม่ได้ห่วงเลยกินเลย
เปล่า
อร่อยมาก
เจมส์ไม่หยิบช้อนให้พี่อ่ะ
อะไร
ช้อนให้พี่ไป เจมส์หยิบช้อนให้พี่หน่อย
เออ งอนกันน่ารักอยู่
งอนกันน่ารักไหม
ไม่ได้งอนเจมส์หยิบช้อนให้พี่หน่อย
จางวันเนี้ย
งอนอะไรอ่ะ
มาเฟรมวินเราคู่กัน
งอนเรื่อง
ผมโกรธพี่อ้าวอ้าว
เฟรม
อ้าว
ไม่ไหวเลย
เรื่อง
เอ้า
ลืมไอ้
มันต้องโดนอ่ะ
เออจะไม่ต้องโยน
จักเผือดโมโมชื่ออะไรจักโมหูกัน
สักปะ
ไม่มีก้อยเนาะ
ที่สุด
มันเป็นอยากกินก้อยเป็นไหม
เฮ้ย
ก้อย
ไม่เคยกินก่อน
กินโป้งป่ะ
โอ้พอเถอะ
มาแล้วเห็น
พอเถอะ
ว่าแล้ว
พอเถอะ
ฮะ
ผมกินชี้
ชี้อะไร
หลายรอบแล้วนะทอย มุกเนี่ย
หลายรอบแล้วเจอ
ขอโทษ
ต้นเหมือนกัน
ไม่ใช่เหรอ
เอ้า ตั้งเฉยๆอ่ะ
อ้นอ้นไม่ได้อยู่นะ
เรามากว่า
บอกว่าต้น
เอาเหรอ
ใครที่หูบ้างนะ
ผมไม่กินก้อยครับ ผมกินตูน ไม่ได้ไม่ได้
แดง
เล่นของสู
ไม่บอก
เดี๋ยว พรุ่งนี้เฟรมหน้าหนึ่งเลยจ้า
เอาเลย
เฮ้ยสักว่ะ
หน้าหนึ่งจริงดีกว่าหน้าสาม
นั่นแพรวาแล้วหน้าสามอ่ะ
ไม่น่าวีสาม
ไม่คิดถึงกันดิ
โบย
นิ่งนิ่งถ้าเป็นนิ่งถ้าเป็นขึมถ้าเป็นขึม
ทำเป็นคึมทำเป็นคึม
ถ้าเป็นขึม
แม่หลายใจอ่ะ
ฮะ
ฮะ
เฟรมเฟรม
อืม
วิ่งด่าว่าหลายใจอ่ะ
อืม
วิ่งด่าว่าหลายใจ
เอ้า
ยอมรับครับ
โอ้โกรธแมน
ไม่ไหวละ
ถ้าบางน้องแววนะเขาฮอตนะ มีทั้งแพรวาน้องแวว
เปล่ามันอะไปชอบเขาเองไม่เกี่ยว
ชงเอง
ผู้หญิงเขาไม่ได้ยุ่งอะไร
ถามน้องแมวแล้วเหรอ
อืม
แล้วปิ๊กอะ
อืม
เอามีอีกเหรอไม่ทำไมหลายกระแสจังอะ
มาปิ๊กอ่ะ รอเลย เฮ้ย
อันนี้ยิ้มเขินยิ้มเขินทำเป็นขึมทำเป็นขึม
นั่นแหละ ถ้าเป็นคึมถ้าเป็นสิวถ้าเป็นสิว
เอ้า ทำเป็นขาวแหมเดี๋ยวก่อน
ทำเป็นอ้วน
ไม่เกี่ยว
ถือว่าแรง
ใจเย็นลูกใจเย็น
เบา
ล้างจานเนี่ย
ถือว่าแรง
แหม ทำเป็นคนลุก
ดู คนลุกจริงนะเนี่ย คนลุกจริงอ่ะ
เออเวลาพี่ต้น
อยากแก่ตาย
เวลาพี่ต้นขนลุกเป็นยังไง
ฮะ
เวลาพี่ต้นขนลุกเป็นยังไง
เลี้ยงตัวปู
เป็นสิงโตป่ะ
นี่คนนึกว่าโคเล่น
เอาง่ายๆเอาง่ายๆเหมือนแมวที่แบบมันขู่
บางแก้วป่ะ หลังหลังงาน
อุ้ยพี่ Tao ด่าพี่ต้นเป็นหมา
ไม่พี่บางขวด
ฮะ
บางขวด
กินข้าวไหมกินข้าว
ๆอะไรนะ
บางแก้วก็บางควร
บางแก้วบางขวด
กินข้าว ไก่ลวกเลย
ทีเงี้ยถามเรื่องปฏิบัติอ่ะ
แพมแพม
ทำไมต้องกัดวะ
เอาทำตาตีบีก อ่านั่นโตโตโต
เอาไปให้หมดเลยไม่ต้องมากินละ
ไม่เอา
จอย
ฮะ
หาไม่กินให้หมดจะได้
ข้าวเหนียวแกเหอะ
อืมกินก็ได้
กินให้หมด
อืม อืม
แอดเลิฟแอดเลิฟ
ใครกินคำนี้
เขาใช้กันเอง
พี่พี่
พูดคำว่าทารกของเราก็ไม่ได้นะพี่ต้น
ทารก
โคตรจะเก๋อะ
สยองขวัญแกทารกทารก
ทารก
สยองขวัญมาก
อะไรโลกอ่ะ
อืมอืม
เบาๆเดี๋ยวเบา
ครูมาแล้วเหรอ
เร็วไปเปล่า
มาแล้ว ไม่นี้เร็วมากเลยแป๊บเดียววันอังคารแล้วเนี่ย
เฟมเอาของหวานมา
แต่
เอาของหวาน
พรุ่งนี้ก็จะวันพุธแล้ว
ว่านานมาก
วันนี้แป๊บเดียว
เอาพี่เอา
แป๊บเดียว
thank you พอแล้ว
มีท้องใหญ่ปะเนี่ย
ถ้าไม่ต้องพี่มีแล้ว
มีสิ ก็มีเวลาซ้อมแค่สองวันอ่ะแล้ววันพฤหัสก็ต้องซ้อมใหญ่
ไม่อย่างนี้แล้ว
ใครบอก
มันก่อนมันปะ
ครูเล็กบอก
วันนี้วันวันอังคารใช่ไหม
วิ่งนี่ปึง
เดี๋ยวพุธเล่า
นะ
เนื้อเพลงไม่ได้
จำเนื้อเพลง
ดีที่เพลงน้อย
บทเอ่ย
วีคนี้
บทจำได้หมดยัง
ละเอียดปะ
ไม่ค่อยมีอะไรมาก
บทไม่มี ไม่มีพูดมีแค่เราจะไปอะไรนะเราจะไปขอผู้ใหญ่
เราจะไปขอครูใหญ่
เล่นเล่น
กินกินข้าว
บทละเอียดไหม
บทใหม่แล้ว
เอาบทใหม่หมดเลยเหรอ
บทละเอียดเปล่า
ฉากพี่บทใหม่
อ๋อ
มีคนได้ยิน
อะไร
บทละเอียดป่ะ
บทละเอียด
เฟรม เฟรมมีใครเล่น นี่
จอยเล่น
เอาทิชชู่มายัดปาก
นี่พี่
อะไรอ่ะ
ใครทำ
ว่างมากอ่ะ
สวยดีออกดูเป็นดอกไม้ดิ
ใครทำ
แม่
เจมแน่เลย
นี่
มีคิดถึงน้ำผึ้ง
ฮะ
นี่ก็เหนื่อยอะ แต่บางที
แสกกลางแสกกลาง
อร่อย ข้าวโพดโดนน้ำ
เดี๋ยวพ่นออกมานะเว้ย
ข้าวโพดเปียก
เขาบอเขาบอ
ข้าวโพดข้าวโพด
เขาบอเขาบอ
เข้าเลยพี่
ยายยายขาย
อ้อยอ้อย
อ้อยอ้อย
ยายขายอะไรนะ
What?
ยายขายเออ
ขายอ้อย
ขายข้าวอะไรสักอย่างให้
ตามรถเมล์ตามรถเมล์ต่างจังหวัดจะมีคนขึ้นมาขายของ
แล้ว แล้วยายก็จะถามว่า ยายมามาขายพวกข้าวโพดข้าวอะไรพวกนี้
รถไฟไม่ใช่เหรอ
มาขายข้าวหลามเออ
รถเมล์ด้วยเหรอ
บขสอ่ะ
มาขายข้าวหลามปุ๊บเวลาคนเดินผ่านมาก็จะถามแบบถามถามขายว่า
รถไฟไม่ใช่เหรอ
มันจะ
ข้าวบอข้าวบอ
เขาบอเขาบออะไรเงี้ยอีกคนนึงก็มาขายอ้อย
วัยรุ่นก็มา
เออ
ข้าวโพด
ใครจะเล่าสรุป
ข้าวบอมันมันจะเล่าไง
ไม่ไม่มุกเนี้ยต้องเป็นคนอีสานฟัง ไม่เข้าใจ
ข้าวบอข้าวบอข้าวโพด
คือกวนเขาเหรอ คือเด็กกวนคนขายอะไรเงี้ยเหรอ
ข้าวโพด
คือเด็กกวนคนขายอะไรเงี้ยเหรอ
เพราะว่าอะไรอ่ะทำไม
ข้าวโพดข้าวโพด ไม่เอา
มันลาโม
ไอ้แล้วไอ้
ลามก
อีกแล้ว
นี่ ไม่พ้นเออ
หนีไม่พ้นเรื่องใต้สะดือ
เข่าเหรอ เข่าไงเข่าตาหาดือวะล่ะ
หืม
ยายถามมาเขาบอเขาบอ
เข้าไปแล้ว
วัยรุ่นเดินมากวนก็บอกเขาโพด
พูดไปว่าอะไรอ่ะ
โพดว่า
เข้าสิ
เข้าอยู่ประมาณนี้
อ๋อ
เหมือนเบรคฟาสต์ฟาดโลดฟาดโลด
ครับยายถามมาเข้าไหมเข้าไหมเดินมาตอบว่าเข้าอยู่เข้าอยู่เข้าเข้าเข้า
เออเข้าดิเข้าดิ
เข้าเลย
เข้าบอเข้าโพด
โอ้ my
เข้าเลย
เราอาจจะไม่เข้าใจ
โอ้ยงง งงคนเล่างงเอง
มีอ้อยด้วยนะมีอ้อยมีอ้อยด้วย
เล่าไงพี่อ้อย
เดี๋ยวเดินนึก
เล่ายังไงเลย
ไม่ มันจะเป็นอย่างนี้ เป็นสถานการณ์หนึ่งที่แบบบนบนรถ บนรถไฟอ่ะจะมีขายพวกข้าว
ข้าวหลาม
ขายขายข้าวโพด
ขาไข่นกกระทา
ขาย อ่าอ้อยอะไรอย่างเงี้ย แบบเขาจะร้องร้องสวนกันแบบร้องตะโกนขายของกัน เพราะว่า คนขายข้าวก็แบบ
สวนกันคือไงยิงปืนสวนกัน
แบบรัดกัน <laughs> รัดกันนี่หนักไม่เห็น
พูดรัดกันไหม
ฮะ
พูดรัดกัน
เดี๋ยวจ้าว่าเวลาพูดแล้วมีคนแบบไม่แยแตกอะ โอเคนะปะ ไม่อะ จะจะไม่พูด
แล้วเป็นไงต่อยาย
พอเถอะ อย่าเล่นเลย
เร็วๆเร็วๆฟัง
เอาเอาเรื่องอื่นแล้วอื่นเอาเรื่องอื่นเรื่องอื่นดีกว่า
เคี้ยวเนื้อนี่เหงือกบวมเลย
เออเคยเป็นเหมือนปวดฟันเหมือนอะไรติดฟันอะ
เออ
อะไรวะ
เนื้อกินเนื้อกามตู
อ่ะ เอาไปแก้ฟัน
ไม่กินเนื้อนะ
เอาส้มไปแก้ฟัน
ฟันไม่ได้เสียนี่จะใช้ซ่อมเลย
ไม่เข้าอ่ะไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าไม่ไม่ผ่านไม่ผ่าน
นี่ ยายแหลมไม่ว่าครับยายแหลมไม่ว่าถ้าเป็นพี่จอย
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ว่าไม่ว่า
มาแล้วบอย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 
อย่างเกรียนอ่ะ ข้าวโพดเป็นผักหรือผลไม้
ผลไม้
ผลไม้ เป็นผัก
เป็นผัก
อ้อยอ่ะ
ผลไม้ ผลไม้
อืมอ้อยไปเลยผลไม้
เอออยากกินน้ำอ้อยหวาน
อยากกินข้าวโพดอ่ะ
เอ้า
นี่เขาปวด
มันก็กินอยู่อ่ะ
เป็นฝักฝัก
พูดคำหยาบฝักฝัก
โอ้เต่าเออ สารนั่งเงียบแล้ว
โอ้จะบ้าเหรอ
ทำไม
คิดดังไปใช่ไหม
อะ
แหมเข้าขากันจริง
น้ำใจตรงกัน
อะไรของพี่ต้นเนี่ย
อาจจะบักกึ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 ก
ทำไมอยู่มันเป็นอย่างนี้กันทุกคนเลยวะ
บีบีหัว
แหม เฟรมพี่ทำให้บางมือกำลังเลยข้าวเหนียว
ดีให้บ้างดิ
เมื่อกี้จับไปแล้วด้วยนะ
ไม่ได้แล้ว
เอาพี่เบาดิ
อืมกูเนี้ย
นั่นแหละ
พี่กระทาเพียว่ะ
ง่วงมากเลย
เคยมีน้อยใจสิ
ไปนอนเด็ก
งอนเนาะ
แกมันมือแน่นดีว่ะเหมือนว่าหมีตะครุบอะไรโอ๊ย
บ่แล้วอ่ะไอ้บ่แล้วอ่ะ
นอน
บอกซื้อๆแล้วบ่แล้วอ่ะ
จะกินมาแล้ว
อืม
อืม กิน
หมดแล้ว
โอ้โห
มา
เออบาง moment ก็แอบอยากกลืน
ตำ
น้ำจอก
เขา
มามา
ขาวขาว
เขาเขา
เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ
เป็นยังกินก่อน
เขา
เป็นขาว
ทำอะไรอ่ะ
เรากินนมไหมพี่ตอนก่อนนอนเขาจะชนแก้วกัน
เขา
จ้าก่อนนอน
ทำอะไรอ่ะ
กินนมก่อนนอนก็ชนแก้วกันนั่นแหละ
น้ำก่อนอ้วก
นมแร่
ทำอะไรอ่ะ
พี่ต้นอย่ามาแบวให้มันมากหนักนะ
ทำอะไรอ่ะ
อืม
อืม
เต่าทำไมต้องสำลักอ่ะ
สำรัก
ไอ้ยะ เอาเขาใส่พี่กระชาทำไมอ่ะเอาเดี๋ยวมันมีมีมีเป่าต้นจ้าไป
สำลัก
What? เอาต้น อาชาต้นนี้ก่อน ได้หรอ
ได้เหรอ
แล้วสิ เมื่อไหร่เนี่ย เมื่อไหร่
ไม่มีเตาเฟรมบ้างอ่ะ
เออ
เออ
ไม่มีต้นเฟรมบ้างอ่ะ
ไม่มีเตรียมเฟรม
เออแต่ร้องเพลงด้วยกัน
ไม่เคยป้ายคู่กับใครหรอก